ก่อนหน้านี้นะครับเป็นประเด็นเมื่อคุณพิธาเนี่ยเขาเคยโพสต์รูปอาคารหลังหนึ่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นบ้านคุณยายโดยที่โพสต์ไว้ใน Instagram กว่าสิบปีที่แล้วนะครับกลับมาเป็นดราม่าอีกครั้งหนึ่ง โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพของบ้านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับท่านชุ่มอภัยวงศ์นะที่เมืองพัตบองประเทศกัมพูชา โดยระบุว่าเป็นบ้านของคุณยายที่เคยอยู่อาศัยเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อน โดยอาจารย์ตีดาวอภัยวงศ์ครับทายาทของตระกูลอภัยวงศ์ได้โพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าขออนุญาตเรียนแจ้งข้อมูลกรณีที่เกี่ยวข้องกับบ้านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่พัตบอง และโพสต์ของคุณพิธาที่เกี่ยวข้องกับสกุลอภัยวงศ์นะคะ โดยได้บอกว่าสืบเนื่องจากกรณีที่เป็นประเด็นและข้อสงสัยว่าคุณยายของคุณพิธาเป็นใคร เหตุใดเคยอาศัยอยู่ในบ้านของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ทั้งๆที่บ้านหลังนั้นเนี่ยตกเป็นของรัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว วันนี้ขออนุญาตสื่อสารข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ประเด็นส่วนตัวไม่กระทบกับคนส่วนมากดังนี้นะคะ คุณแม่คุณพิธาเนี่ยท่านได้โทรศัพท์มาปรับความเข้าใจและพูดคุยกับผู้ใหญ่ในสกุลอภัยวงศ์แล้วเมื่อวานนี้ ทางครอบครัวอภัยวงศ์เข้าใจได้ว่าการที่คุณพิธาฟังคำบอกของญาติที่เล่าต่อกันมาอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ทั้งนี้คุณอนุศรีซึ่งเป็นคุณยายของคุณพิธาเองก็เคยเป็นสะใภ้ของสกุลอภัยวงศ์ในช่วงหนึ่ง เราขอเรียนว่าเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของคุณพิธาที่ไปเยือนพัตบองและจะระลึกถึงคุณยายและสถานที่ที่เคยได้ทราบมาในสมัยยังเด็กซึ่งสถานที่นั้นมีส่วนเชื่อมโยงกับสกุลอภัยวงศ์ทางสายตระกูลของเราขอขอบคุณที่ระลึกถึงเราแม้เราจะไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกันแต่เราเป็นคนร่วมชาติเดียวกันขอบคุณค่ะ